สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับ MeMe Review เช่นเคยนะคะ และวันนี้นะคะ น้องมีมีก็จะมาแต่งหน้าด้วย Godmami Twinkle Makeup Palette for Kids ค่ะ น้องมีมีเลือกเซต A นะคะ ซึ่งเป็นเซตแฟนตาซีนั่นเองค่ะ ในเซตแฟนตาซีอันนี้นะคะ ก็จะประกอบด้วยแป้งพัฟ blush on ลิปสติก แล้วก็อายแชโดว์3สีนะคะ ก็จะมีสีม่วง สีเหลือง แล้วก็สีชมพูนะคะ อันสุดท้ายนะคะที่มีมีชอบมากเลย ก็คือ glitter นั่นเองค่ะ เดี๋ยวน้องมีมีขอตัวไปแต่งหน้าก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะน้องมีมีก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากแต่งหน้าสวยๆแบบน้องมีมีก็แนะนำตัวนี้เลย Godmami Twinkle Makeup Palette for Kids ตัวนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะน้องมีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย MeMe Review